อ่านก่อนใครได้ที่เพจ ลองหัดแปลดู กล้าแสดงวิญญาณอาณาเขตออกมาตรงๆแบบเนี้ย คงไม่ใช่กับดักใช่ไหมอะ จะกลัวไปทำไม เราทุกคนอยู่ในระดับ B คิดว่าเราจะแพ้หรือไง เมื่อถึงเวลาเราจะได้รับวิญญาณหรือสมบัติต่างๆ พวกเราก็จะรวยมหาศาลเลย <coughs> มาตกลงกัน ฉันจะโจมตีเป็นหลัก ส่วนพวกนายมุ่งเป้าไปที่การแก้อาณาเขต
ลุย
ลุย หัวหน้าห้องนี้ว่างเปล่า ห้องนี้ก็ไม่มีสมบัติเลย วิญญาณน่ะน่าจะอยู่ในนั้นนะ นายเปิดประตูดู เฮ้ย เฮ้ย แค่เสื้อผ้าทำเอาตกใจหมดเลย ห้องของผู้หญิงนั้นหรอ นี่มันชุดแต่งงาน ถ้ามีวิญญาณอยู่ มันคงตอบสนองกับเราไปแล้ว แต่นี่ไม่มีอะไรเลย บางทีมันอาจจะอยู่ข้างนอกก็ได้ เฮ้ย ในกระจก ในกระจก ฮะ วิญญาณกระดูก ออกมาเร็ว หัวหน้าผมไม่สามารถเรียกวิญญาณออกมาได้ ฉันก็ด้วย แย่แล้ว เราเจอของหนักเข้าแล้ว รีบหนีเรา
ประตูปิด
ประตูปิด ประธานครับ พวกเขาทุกคนเป็นปรมาจารย์ระดับ B เฮ้ย สิ่งที่ตามหามาครึ่งเดือน ในที่สุดก็ปรากฏตัว เป็นไปได้ว่ามันจะอยู่ที่นี่ คุณกำลังตามหาอะไรอยู่งั้นหรอ ยังไม่แน่ใจ มันหนีเก่งมาก ไม่เคยออกมาสู้ตรงๆเลย เราไล่ตามมันมาตลอดทาง ตั้งแต่เมืองไห่จนมาถึงที่นี่ เราเอาร่างเขากลับไป ให้แผนกเทคนิควิเคราะห์ ถ้าเรารู้ว่าเรากำลังมองหาอะไร เราจะได้หาวิธีวางกับดักมันได้ โอเค ฉันจะส่งตุ๊กตากระดาษออกไปตามหามันต่อ แจ้งไปยังปรมาจารย์วิญญาณทุกคน ห้ามออกไปทำภารกิจนอกเมือง จนกว่าเราจะจับมันได้ เมืองหลิวจะปิดอย่างเป็นทางการ ทำไมภารกิจระดับ C เหลือเยอะจังนะ พวกเขากลัวงั้นหรอ แปลกจังแฮะ หรือว่าพวกเขาจะตายกันหมดแล้ว เฮ้ย ใครสนกันล่ะ ตอนนี้เราต้องการทดสอบพลังงานใหม่ของถงถง และต้องการรางวัลที่มากที่สุดด้วย ระดับ C กำจัดวิญญาณร้ายป่าผลไม้ รางวัล 22,000 เครดิต พื้นที่เป็นป่าผลไม้ 3 หมู่บ้านใต้ผิง ห่างจากแนวป้องกันที่ 2 5.6 กิโลเมตร คำอธิบายภารกิจเมื่อ 2 วันก่อน วิญญาณชั่วร้ายระดับ C ก็ปรากฏตัวขึ้นในป่าผลไม้ฆ่าชาวสวนผลไม้ 4 คน โปรดกำจัดวิญญาณชั่วร้ายและนำซากสดกลับคืนมา
น่าจะอยู่แถวนี้นะ ศพของชาวสวนเป็นการตายที่ ฮะ หรือว่าจะเป็นวิญญาณร้ายกันนะ
ครึ่งชั่วโมงต่อมา
ที่นี่กว้างมาก เอ๊ะ มีบางอย่างผิดปกตินะ ศพนี้กับศพแรกคือศพคนเดียวกันชัดๆเฮ้ย นั่นอะไรอ่ะพวกมันมาจากไหนเยอะแยะ ถึงจะดูเหมือนในป่าใหญ่แต่เราก็อาจจะอยู่ในอาณาเขตวิญญาณก็ได้ ทำไมถึงจับไม่โดนนะ พวกมันใช้เชือกพิเศษในการแขวนคอเราจับเชือกไม่ได้แต่เชือกสามารถจับเราได้ <coughs> ถ้าเป็นคนธรรมดาคงไม่รอด ถ้าไม่ดีแล้วสิถงถง จัดการมันให้หมด
ชนะการต่อสู้ประสบการณ์วิญญาณบวก600ความสัมพันธ์บวก5ได้รับเม็ดยาวิญญาณ คุณได้รับไอเทมวิญญาณเลือกวิญญาณที่เสียหาย
วิญญาณระดับ C อ่อนแอเกินไปถงถงจัดการได้ไวเกินแล้วยังไม่ได้ใช้อาณาเขตวิญญาณเลย แต่ยังโชคดีที่ยังได้รับเชือกนี้มา เราสามารถทำเงินจากมันได้ ไปที่หมู่บ้านเพื่อรับรางวัลกัน
เมืองชั้นนอกนี่แกได้ยินไหมว่านอกเมืองมีวิญญาณร้ายที่แข็งแกร่งมากปรมาจารย์วิญญาณหลายคนถูกฆ่าตายเลยนะ
ฉันยังได้ยินอีกว่าประตูเมืองจะปิดตลอด 24 ชั่วโมง
ปิดเมืองเลยเหรอน่ากลัวมากเลย เฮ้ยอย่าลืมสิว่าข้างนอกมีผีมากกว่าคนน่ะโลกของเราเนี่ยไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆ
แต่ฉันได้ยินมาว่ามีอัจฉริยะที่ชื่อหลินเฟิงเขาได้รับวิลล่าในการทดสอบแรกนะ
ใช่ใช่ใช่เขาจัดการกับระดับซีได้ตั้งแต่ยังเด็กเป็นไปได้ไหมว่าเขามีกายสิทธิ์อะ
ถ้ามีจริงๆอ่ะเขาก็คงถูกลักพาตัวไปแล้วมันเป็นเรื่องเหลวไหลนะ นายเชื่อเรื่องพวกนั้นด้วยเหรอ?
พี่ครับคิดว่าอย่างไง ท่านนั่นเป็นข่าวลือและหลิงเฟิงไม่ใช่ผู้ที่มีกายสิทธิ์ มีความเป็นไปได้ทางเดียวเท่านั้น ศักยภาพวิญญาณของเขาน่าจะสูงมาก ถ้าเราฆ่าเขาแล้วแย่งชิงวิญญาณมา เราต้องรวยกันแน่ๆ
เขตที่พักอาศัย คุณตามหาหลินเฟิงอยู่ใช่ไหมอ่ะเขาอาศัยอยู่ในวิลล่านั่นแหละแต่ดูเหมือนว่าเขาจะออกไปทำภารกิจที่นอกเมืองนะ
โอ้ ออกไปทำภารกิจข้างนอกเมืองตั้งแต่ยังเด็กเลยเหรอ
พี่หลินน่ะเขาแข็งแกร่งมากเลยนะได้ยินว่าวิญญาณของเขาเกือบจะระดับ C เลยแต่ว่าคุณตามหาเขาทำไมหรอ
เปล่าฉันแค่อยากเจอเขาเฉยๆอะ เราจะทำยังไงกันดีครับดูเหมือนว่าเขาจะออกไปนอกเมืองแล้ว ตอนนี้ทุกคนกลับเข้าเมืองกันมาหมดแล้วถ้าเราอยากจะฆ่าเขาข้างนอก ก็ไม่มีคนรู้ <laughs> เราต้องออกไปนอกเมืองไปตามล่าเขาเพื่อเอาวิญญาณของเขามาให้ได้ แล้วเราจะได้คะแนนนับล้านล้านเครดิต แต่ข้างนอกมันกว้างมากเลยนะครับเราจะหาเขาเจอได้ยังไง ฉันมีวิธีถงถงเธออยู่ข้างนอกทั้งคืนอีกแล้วหรอ กำลังรอคำชมอยู่หรอ ขอบคุณมากๆนะถงถง
กำลังเชื่อมต่อสัญญาณดาวเทียม
ได้เวลาออกล่าแล้ว เอ๊ะ มีข้อความที่ยังไม่ได้อ่านหลายข้อความเลย มีวิญญาณที่ทรงพลังอยู่นอกเมืองเพราะงั้นทุกคนต้องรีบกลับไปที่เมือง ไม่แปลกใจเลยที่ไม่มีใครแย่งงานของเรา มีข้อความจากน้องชายผิงอันด้วย
พี่หลินมีปรมาจารย์วิญญาณอายุประมาณ30 ปี2 คนมาตามหาพี่พวกเขาดูไม่ใช่คนดีเท่าไหร่ตอนนี้เขาออกจากเมืองไปแล้ว ได้ยินมาว่ามีคนคอยที่จะขโมยวิญญาณจากคนอื่นอยู่เรื่อยๆพี่ต้องระวังนะ
มีคนจะเล่นงานฉัน อายุ30 ปีน่าจะอยู่ระดับ C ไม่ก็ระดับ B นอกเมืองนั้นกว้างมากจะหากันเจอก็คงยาก ไม่ใช่สิ หากพวกเขาออกมานอกเมืองจริงๆพวกเขาก็จะพบเราได้แน่นอนถ้าใช้วิธีนั้น หน้าต่างภารกิจ ใน 2-3 วันมานี้มีแค่เราที่ทำภารกิจระดับ E ขึ้นไป ถ้ารับภารกิจมันก็จะหายไปจากหน้าต่างทันที ถ้าฉันเป็นพวกเขาฉันจะช่วยกันคอยดูหน้าต่างภารกิจแน่นอน เมื่อภารกิจหายไป เขาก็จะรู้ที่อยู่ของเรา เมื่อเขารู้ตำแหน่งภารกิจ เขาก็จะต้องตามมาแน่นอน ถ้าเป็นแบบนี้เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
ระดับ C วิญญาณร้ายภูเขาเสี่ยวเฟิง ที่ตั้งวัดร้างกลางภูเขาเสี่ยงเฟิง ห่างจากเมืองชั้นนอก 4.7 กิโลเมตร รายละเอียด คนตัดไม้ถูกวิญญาณร้ายโจมตี
รับภารกิจก่อนเลยก็แล้วกัน
เหมืองหิน ระดับ C กำจัดวิญญาณหินที่เหมืองหิน ที่ตั้งเหมืองหินเมืองหลิว ห่างจากชานเมือง 5.6 กิโลเมตร รายละเอียดมีวิญญาณหินขนาดใหญ่อยู่ในเมืองเก่าหมายเลข 3 ซึ่งทำให้เหมืองสั่นสะเทือนและพังทลายลง รางวัล 20,000 เครดิต
ฮะ ในที่สุดก็มาถึง สมาคมไม่ได้มีกฎว่าต้องทำภารกิจให้เสร็จก่อนถึงจะรับเพิ่มได้ ฉันจึงใช้ภารกิจภูเขาเสี่ยวเฟิงเป็นตัวล่อ พี่ครับ พี่ครับ ผมเจอแล้วในภูเขาเสี่ยวเฟิง โอ้ยดูจนปวดตา ในที่สุดก็เจอแล้ว ไปภูเขาเสี่ยวเฟิงกัน ไม่ไกลจากที่นี่ เราต้องเจอเขาแน่ หลินเฟิงน่าจะยังไม่มาถึงที่นี่ เราไปซุ่มโจมตีที่นั่นก่อน
ถ้ำเหมืองหิน
ถงถงเวลานี้ล่ะ
หอพักพนักงานเหมืองหิน คงจัดการไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ฉันจัดการเรียบร้อยแล้ว และมาที่นี่เพื่อรับรางวัล
เป็นไปได้ยังไง ฉันยังไม่เห็นมีใครรับภารกิจเข้ามาเลย รับภารกิจ
ฉันไม่ได้โกหก คุณลองดูอีกรอบ
ขอดูก่อนนะ ใช่ มีเข้ามาจริงๆ วัดร้างเขาเสี่ยวเฟิง
มีบางอย่างผิดปกติ ฉันเพิ่ง refresh มีภารกิจหายไป แล้วมันอยู่ที่เหมือง เป็นไปได้ไหมครับว่า นอกจากเด็กคนนั้นแล้ว ยังมีปรมาจารย์คนอื่นอยู่นอกเมือง ยังมีปรมาจารย์ที่ไม่กลัวความตายอยู่อีกงั้นเหรอ
พี่ครับ เราจะอยู่ที่นี่หรือไปที่เหมือง
เรารอที่นี่มาชั่วโมงกว่าแล้ว แต่อีกฝ่ายก็ยังไม่มา เพราะงั้นนายเฝ้าอยู่ที่นี่ ฉันจะไปดูที่เหมือง โอเคครับพี่ ถ้าแกเจอหลินเฟิงแล้ว อย่าเพิ่งทำอะไร ให้ส่งข้อความมาหาฉันก่อน
2 ชั่วโมงต่อมา
วิญญาณถูกกำจัดไปแล้ว ใช่ปรมาจารย์ที่ยังเป็นเด็กหรือเปล่า
ใช่แล้ว ตอนแรกคิดว่าเขาโกหกนะ เพราะว่าเขาเพิ่งจะอายุ 15-16 เอง แต่พอตรวจสอบไปแล้ว เขาได้กำจัดวิญญาณไปแล้วจริงๆ
แล้วมันออกไปที่ไหนกัน
ออกไปได้ประมาณครึ่งชั่วโมงผมรู้แค่ทางที่เขาไปเท่านั้น เฮ้ย เกือบเจ็บตัวแล้วสิเรา ทุเรศจริงๆ แกดูไม่เหมาะกับการเป็นปรมาจารย์เลยสักนิด ต้องส่งข้อความบอกเจ้าหนูนั่นให้มันรู้ตัวก่อน เป็นอย่างที่นายบอกจริงๆ มีปรมาจารย์วัยกลางคนมาตามหานาย ตอนเนี้ยมันออกไปแล้ว
ฉันถูกหมายหัวจริงๆสินะ
3 ชั่วโมงที่แล้ว
ผมจะให้เครดิตคุณ 5,000 คุณต้องร่วมแสดงละครกับผม ถ้ามีปรมาจารย์มาถามถึงผม บอกเขาไปว่าผมเพิ่งออกไปได้แค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น
โอเค โอเค ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเอง
ไอ้พวกนี้คิดว่าจะจัดการได้ง่ายขนาดนั้นเลยหรือไง แผนสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี มีแค่คนเดียวที่ไปที่เหมือง เพราะงั้นอีกคนก็น่าจะอยู่ที่เขาเสี่ยวเฟิง ฉันเพิ่งออกมาจากเหมือง เพราะงั้นพวกเขาก็น่าจะรอดูว่าฉันจะรับภารกิจอะไรต่อไป
ภารกิจระดับ 4 ผีน้ำถ้ำน้ำเย็น รางวัล 30,000 เครดิต รับภารกิจ
จัดให้ตามคำขอ
ภารกิจสำเร็จ
ถงถงไปกัน ถ้ำน้ำเย็นกับเหมืองหินอยู่ห่างกันมาก ไม่มีทางที่เราจะเจอกันแน่นอน ที่ต่อไปของเราคือ เขาเสี่ยวเฟิง ภารกิจถ้ำน้ำเย็นได้รับการยอมรับแล้ว หลินเฟิงน่าจะไปที่นั่นแล้ว ฉันจะไปทางลัดเพื่อซุ่มโจมตีก่อนนายรอข้อความยืนยันจากฉันก่อน แล้วถึงค่อยมา ฉันไม่เคยทำร้ายใครก่อน แต่ถ้าใครกล้ามายุ่งกับฉัน ฉันก็จะถอนรากถอนโคนมัน คราวนี้ฉันตามแกทันแน่ อยู่ไม่ไกลจากภูเขาเสี่ยวเฟิง และคาดว่าเราจะสามารถไปถึงที่นั่นได้ในคืนนี้ ถงถง เกิดอะไรขึ้น อะไรน่ะ มีศัตรูที่แข็งแกร่งผ่านมาเลยต้องซ่อนตัวงั้นหรอ นี่เป็นเคล็ดลับใหม่
วิญญาณของคุณได้ปลุกความสามารถเพิ่มเติมของอาณาเขตวิญญาณ ซ่อนวิญญาณ สร้างพื้นที่เล็กๆขึ้นมา เพื่อซ่อนตัวโดยไม่ต้องขยายอาณาเขตวิญญาณออกไปจนสุด host สามารถสุ่มรับรางวัลได้
ระบบสุ่มวงล้อ งั้นก็มาลองดูกัน
ขอแสดงความยินดีด้วย host ได้รับความสามารถซ่อมแซมอุปกรณ์วิญญาณ คุณสามารถร่วมมือกับวิญญาณของคุณ เพื่อซ่อมแซมและอัปเกรดอุปกรณ์วิญญาณได้
ความรู้เกี่ยวกับการซ่อมแซมเริ่มไหลเข้ามาในหัวของเรา แต่ความสามารถนี้ต้องใช้กำลังของถงถงด้วย เชือกวิญญาณที่เสียหายไป ถงถงขอมือหน่อย ถงถงกลั่นพลังวิญญาณเลยทำให้รู้สึกเหมือนกันกับจับมืออยู่ มาเลยถงถงใช้พลังของเธอเพื่อซ่อมแซมมัน
ซ่อมแซมสำเร็จ เชือกวิญญาณที่เสียหาย อัปเกรดเป็นเชือกวิญญาณ ความสามารถใช้ดักจับวิญญาณ คุณได้ทำงานร่วมกับถงถง ประสบการณ์วิญญาณบวก10ความสัมพันธ์วิญญาณบวก2
ไม่เลวเจ้านี้ดูใช้งานได้และอาจจะได้ใช้ในการต่อสู้ครั้งต่อไป
เฮ้ยน้องชาย ทางนี้
กำลังเรียกเราอยู่งั้นหรอ
นายเป็นปรมาจารย์ฝึกหัดใช่ไหม เมื่อกี้นายเห็นแสงสีแดงหรือเปล่า ลืมมันไปเถอะ ถ้านายเห็นนายก็คงจะตายไปแล้ว นอกเมืองตอนนี้อันตรายมากนะ ถ้านายไม่อยากตายก็รีบกลับเมืองซะ
แสงสีแดงที่แม้แต่ถงถงยังกลัว ทำไมเขาถึงถูกสมาคมปรมาจารย์วิญญาณติดตามล่ะ มันคือวิญญาณร้ายที่ทำให้ต้องปิดเมืองใช่ไหม โชคดีที่มันไม่ได้ไปในทิศทางที่ฉันกำลังจะไป
แนวป้องกันที่หนึ่ง มันน่าแปลกมาก ผลการตรวจสอบของทั้ง3ศพไม่พบการแปรปรวนของพลังวิญญาณ เพราะงั้นจะเห็นได้ว่าเขาตายโดยไม่ได้เรียกวิญญาณอะไรออกมาเลย รูปแบบการโจมตีของเธอคือการลอบโจมตีงั้นหรอ
การที่จะจัดการระดับ B ถึง3คนแม้แต่วิญญาณระดับ A ก็ยังทำได้ยากมาก
นายจะฆ่าฉันหรือไง
ขอโทษครับเดี๋ยวผมจะ
ไม่เป็นไรขอบคุณ รายงานท่านประธานเราพบร่องรอยของมันที่นี่และกำลังมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของภูเขาเสี่ยวเฟิง ดีมากส่งตำแหน่งมาให้ฉัน ฉันจะเดินทางไปเดี๋ยวนี้ อีกอย่างเมื่อกี้เรายังเจอเด็กฝึกหัดที่ยังไม่กลับเข้าเมืองในเวลานี้ เราควรขอให้โรงเรียนช่วยประกาศแจ้งเตือนอีกครั้ง
ฉันจะจัดการให้
ใช่เขาหรือเปล่านะ หลินเฟิง คุณแอบกินขนมอีกแล้วใช่ไหม
เปล่านะ
ภูเขาเสี่ยวเฟิงเวลากลางคืน
เขาอยู่ที่ไหน ถ้าพวกเขาจะซุ่มโจมตีฉันจะต้องมีมุมมองที่ดีที่สุดเขาน่าจะอยู่ที่นั่น
ทำไมเขาไม่โผล่หัวมาสักทีล่ะครับหัวหน้า ฉันคันไม้คันมือจะแย่อยู่แล้ว
ฉันก็รีบวิ่งไปที่ถ้ำน้ำเย็นปรากฏว่างานเพิ่งถูกจัดการไป
ไม่เป็นไรครับเรายังทำตามแผนที่วางไว้
ฉันได้ติดต่อกับผู้ที่ซื้อวิญญาณเขาเสนอราคาให้7 ล้านก่อนที่เขาจะเห็นมันซะอีก เฮ้ยไอ้พวกขยะแกคิดจะฆ่าฉันเพื่อเอาวิญญาณไปขายงั้นเหรอ แกคิดว่ามันง่ายขนาดนั้นได้เหรอ
แปลงร่าง ผีหน้าแมวระดับซี
หนีก่อนดีกว่า แกคิดว่าจะหนีฉันได้เหรอ มันกำลังสร้างอาณาเขตวิญญาณ ถงถงถึงตาเราแล้ว นี่มันอาจจะเป็นอาณาเขตวิญญาณของถงถง นี่คือ แม้แต่อาณาเขตวิญญาณก็ยังเป็นสนามเด็กเล่นถงถงยังเด็กอยู่จริงๆ แต่มันก็ยังดูโหดร้ายอยู่ดี <coughs> พวกมันมีชีวิต อาณาเขตวิญญาณของเขาถูกทำลายแล้ว อาณาเขตทั้งสองกำลังหายไป แต่ทำไม เราถึงยังไม่กลับไปภูเขาเสี่ยวเฟิง นี่เราอยู่ที่ไหน มีอาณาเขตวิญญาณอีกชั้น ฮะ เดี๋ยวถงถงกลับมา ทำไมถงถงถึงไม่ฟังเรานะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น เป็นสำนักงานงั้นหรอ มันคือ รองเท้า ดูเหมือนพยายามจะวิ่งหนีแต่ก็ถูกขังไว้ถงถงเข้าไปแล้ว ไม่ได้การแล้วเชือกวิญญาณ ไป ฮะ จับได้แล้ว ดูเหมือนว่าจะหลุดออกมาได้แล้ว ไม่เป็นอะไรนะถงถง คุณได้รับรองเท้าปักสีแดง ในขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่ง ฮะ มันมาแล้วทุกคนเตรียมตัวสู้
มันไม่ได้มุ่งเป้ามาที่เรา ส่งตำแหน่งให้ท่านประธาน รีบตามมันไป ภูเขาเสี่ยวเฟิง วิญญาณของคุณสามารถอัปเกรดได้จำเป็นต้องใช้เม็ดยาวิญญาณ1เม็ดต้องการอัปเกรดหรือไม่ ตกลง วิญญาณของคุณถึงระดับ B ความสัมพันธ์บวก 20 ร่างกายของ host แข็งแกร่งขึ้น 2 เท่า quest ใหม่ วิญญาณตัวที่ 2 host ต้องเลือกรับวิญญาณ และสร้างความสัมพันธ์กับวิญญาณเจ้าของวัตถุ เพื่อผูกมัดวิญญาณนั้น รางวัลเป็นเม็ดยาวิญญาณ ประสบการณ์วิญญาณบวก 100 รางวัลครั้งแรกคูณ 10 คำแนะนำค่าความสัมพันธ์วิญญาณ ดีที่ใช้ 20 วิญญาณร้ายใช้ 50
ไม่ใช่แค่ช่วยเพิ่มระดับ แต่ยังช่วยเราหาวิญญาณอีกด้วย เรามีวัตถุตั้งมากมาย แต่วิญญาณตัวที่สองเราต้องเลือกตัวที่แข็งแกร่งที่สุด งั้นมาลองรองเท้าปักดู
คุณต้องการเลือกสิ่งนี้ใช่หรือไม่ ใช่เพื่อเพิ่มภารกิจความสัมพันธ์
ใช่
ภารกิจความสัมพันธ์คืนรองเท้าให้เจ้าของเจ้าสาวงานแต่ง รางวัลความสัมพันธ์เจ้าสาวบวก 15 เคล็ดลับเจ้าสาวในชุดแต่งงานมีความรู้สึกพิเศษต่อรองเท้าปัก จะโจมตีผู้ที่ถือรองเท้าปัก กรุณาส่งคืนรองเท้าปักโดยไม่ถูกฆ่าเพื่อสำเร็จงาน
เออ
โปรดติดตามตอนต่อไป ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องว่างยังวุ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ